วันนี้แอนจะชวนมาคุยนะคะเรื่องของวัดป่าหนองแซงอุดรธานีค่ะเรื่องของหลวงปู่เสนนะคะพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอีกรูปหนึ่งนะคะใน list ที่เขาแชร์กันในโลกออนไลน์นะคะว่าหลวงตามหาบัววัดป่าบ้านตาดเนี่ยท่านพูดถึงพระอริยะรูปไหนบ้างมีกี่องค์ที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะหลวงปู่เสนวัดป่าหนองแซงค่ะท่านเป็นหนึ่งในผู้ที่มีรายชื่อในนั้นนะคะว่าเขาก็เชื่อกันว่าท่านเป็นพระอริยะนะคะอีกรูปหนึ่งที่ควรแก่การเคารพนับถือนะคะปัจจุบันเนี่ยนะคะในปี 2566 นะคะเดี๋ยวปลายปีนี้ธันวาคม 2566 หลวงปู่เสนก็จะอายุครบ 90 ปีบริบูรณ์แล้วท่านเคยเล่าให้ลูกศิษย์ฟังค่ะเกี่ยวกับเรื่องของเปรตผู้เป็นพ่อนั่นเองคือพ่อของท่านเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยนะก็มีอาชีพรับราชการเนี่ยแหละค่ะก็มีอำนาจหน้าที่แล้วก็ยังเป็นมัคคทายกวัดด้วยแต่ พ่อของท่านเนี่ยนะคะก็ฉ้อราษฎร์บังหลวงค่ะก็แอบกินเงินนะคะของหลวงแล้วก็บางทีก็กินเงินวัดด้วยนะคะก็ทำให้พ่อของท่านเนี่ยไปเกิดเป็นเปรตหลวงปู่เสนท่านนั่งสมาธิค่ะก็อยากจะไปหาพ่อท่านนะคะว่าเอ๊ะพ่อของท่านเนี่ยไปอยู่ที่ไหนไปอยู่สวรรค์ชั้นไหนหายังไงก็หาไม่เจอปรากฏว่าภาพนิมิตขึ้นมาพ่อท่านเนี่ยไปเป็นเปรตค่ะเป็นเปรตจมกองเขาเรียกกองคูดนะก็คือพูดง่ายว่าภาษาเราก็คือ กองอึกองขี้อะไรอย่างเงี้ยนะนอนจมอยู่อย่างนั้นแล้วก็เหลือแค่จมูกขึ้นมาหายใจนะเหลือแค่ในกองเนี่ยกองมูดเนี่ยมันก็พูดเนี่ยมันก็ท่วมตัวไปหมดเลยเหลือแค่รูจมูกขึ้นมานะคือเราก็รู้สึกว่าโอ้โหทางเกียรตินึงแล้วหลวงปู่เสนเห็นภาพพ่อท่านแบบนั้นท่านก็รู้สึกว่าอเนจอนาถใจเหลือเกินนะ ท่านก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยตัดสินใจค่ะว่าเอาอย่างนี้แล้วกันเราไปตักบาตรกับพระอริยะหลายๆรูปแล้วกันที่ท่านเชื่อในสมัยนั้นเนี่ยท่านก็เป็นพระด้วยพระตักบาตรพระเนี่ยแหละเพื่อที่จะส่งบุญให้โยมพ่อของท่านนะคะปรากฏว่า ท่านตัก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 แล้วก็ตักบุญตักบาตรไปหลายครั้งไปทำบุญกับพระหลายๆรูปที่เป็นพระที่เชื่อว่าเป็นพระที่ดีนะคะท่านก็นั่งสมาธิใหม่โยมพ่อไปอยู่ไหนปรากฏว่าโยมพ่อของท่านเนี่ยสิ้นภพสิ้นชาติในภพของเปรตนั้นแต่ไปเกิดเป็นเปรตอีกจำพวกหนึ่งพูดง่ายๆว่าบุญมันเนี่ยต้องเป็นลำดับขั้นขึ้นไปนะหมดจากเปรตนี้ไปเป็นอีกเปรตประเภทหนึ่งแล้วมันก็หมุนเวียนกันไปยิ่งท่านตักเท่าไหร่พ่อท่านได้บุญนะคะแต่ว่าก็ยังไม่หมดสิ้นสักทีพูดง่ายว่าแรงบุญไม่พอท่านเปรียบเทียบเหมือนกับว่าเราจะไปอเมริกา แต่เงินของเราเนี่ยซื้อตั๋วเครื่องบินไปได้แค่โคราชหรือไปได้แค่เชียงใหม่เท่านั้นเองมันบินไม่ถึงอเมริกาสักทีพอจบเปรตกองหนึ่งก็ไปเกิดเป็นเปรตอีกแบบเป็นพวกหนึ่งเปลี่ยนไปเรื่อยๆท่านก็ไม่รู้จะทำยังไงเอาอย่างนี้แล้วกันตัดสินใจคุยกับพี่น้องนะคะท่านเอาเงินทั้งหมดรวบรวมกันค่ะที่มีทั้งหมดเนี่ยไปซื้อผ้ามาแล้วท่านก็ลงมือเย็บเองเย็บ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 เป็นผ้าไตรจีวรนะคะท่านก็เอาไปถวายกับครูบาอาจารย์ที่เป็นพระอริยะมีหลวงปู่ขาวด้วยนะก็ไปถวายท่านแล้วก็อธิษฐานบอกว่าขอให้หลวงปู่เนี่ยช่วยสวมจีวรให้เลยได้ไหมนะจะได้อานิสงส์ให้กับพ่อของท่านคือเล่าเรื่องให้ฟังนะว่าพ่อของท่านเนี่ยไปเกิดเป็นเปรตแล้วทำบุญเท่าไหร่ก็ยังไม่พ้นจากภพภูมิของเปรตสักทีแต่เพียงแค่เปลี่ยนจำพวกไปเรื่อยๆนะคะก็มีความทรมานอยู่อย่างนั้น ครูบาอาจารย์ท่านก็เมตตานะคะท่านก็สวมทันทีที่ถวายท่านก็สวมให้นะคะมีหลายองค์เหลือเกินหนึ่งในนั้นที่แอนจำไม่ผิดก็คือจะมีหลวงปู่ขาวอนาลโยด้วยนะ หลังจากที่ท่านสวมให้เนี่ยสวมเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยนะก็ปรากฏว่าท่านก็กลับไปแล้วก็ไปนั่งสมาธิท่านจะไม่ผิดท่านน่าจะถวายไป9ไตรด้วยกันนะคะ ท่านก็กลับไปนั่งสมาธิปรากฏว่าพ่อของท่านเนี่ยผ่านพ้นจากภพภูมิของเปรตแล้วค่ะมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายมากขึ้นนะคะก็คือบุญเนี่ยมันแรงมากจนทำให้พ่อท่านหลุดจากภพภูมิของเปรต และทุกวันนี้ท่านก็บอกว่าโยมพ่อของท่านเนี่ยกลับมาเกิดแล้วนะคะอยู่ในเครือญาติหมู่ญาติของท่านนั่นเองเรื่องนี้ท่านก็สอนว่าอย่าประมาทนะเรื่องของเงินของทองเนี่ยเราอย่าคิดว่าไม่เป็นอะไรการไปหยิบของคนอื่นมาเรื่องของการฉ้อราษฎร์บังหลวงมันมีผลหมดรวมถึงการรักษาศีลภาวนาเรื่องของบุญเรื่องของกรรมมันมีอยู่จริงขอให้เราตั้งใจภาวนารักษาศีลให้ดีค่ะ